ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel กับป้าต่อย Channel นะครับก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมาในงวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับท่านผู้ชม กะผมกะห่างหายไป งวดหนึ่งนะครับเพราะงั้นว่าได้ลงคลิปกะไปย่างน้ำเขาน้ำน้ำอยู่นะครับกะต้องกราบขออภัย เอฟ ซี ทั้งบ้านสุผู้สุคนนะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมานะครับขอโชคขอลาภต้อนรับนะครับ ส่งถ่ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่น้ำกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าปู่พญาเต่า เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นเพิ่นมีความเมตตาอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นผู้มีตบะอันแรงกล้านะครับเป็นผู้มีบุญญาธิการมื้อนี้ก็เลย นะครับสิมาขอโชคขอลาภน้ำเพิ่น เดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชมไปด้านในเพื่อไปเตรียม อของ สักการะกราบไหว้เส้นไหว้ถวายให้กับปู่พญาเต่าท่านนะครับโอเคนะครับไปครับท่านผู้ชม นี่ครับก็ผมมาอยู่ที่หน้าศาลปู่แล้วนะครับ
วันนี้เดินทางมาด้วยกันกับทางช่อง มาวิน
วันนี้ดูบรรยากาศ เงียบอบเอานะครับท่านผู้ชม มงสามสี่มือนะครับภายหลังอากาศหนาวเย็นนะครับแต่ว่ามื้อนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเร็วเสียเหลือเกินนะครับ อบเอาฮ้อนเอานะครับมื้อนี้ แมลงยุงก็เยอะนะครับวันนี้ สาธุเด้อปู่พญาเต่าเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel กับป้าต้อยก็เดินทางมาหาปู่ กะอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อปู่เอ้ย จังไดก็ให้โชคให้ลาภเปิดโชคเปิดดวงชะตาให้ เอฟ ซี ทางบ้านให้กับทีมงานในเด้อปู่เด้อ ส่งถ่ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อปู่เด้อ ปู่เคยให้สามโตอ่าตรงๆดังเปรียงปางมาแล้วงวดนี้ก็ขอเด้อปู่เด้อขอให้ลูกให้หลานเขาสามโตตรงๆโลดเด้อปู่
แต่ว่าเป็น สะอาดเนาะก็จะมีคนมา
เออ
หาปูนี่อืม
สะอาดสะอ้านดี นั่งล่ำกับหลายเนาะยายต่อยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า อุ้ย
เอา
เอ้าง่าไม่ล้นยายต่อย
เอาท่านผู้ชมตกใจหมด
เฮ้ย
กำลังสิส่องเบิ่งนางรำ
เฮ้ย ขนลุกท่านผู้ชม
เอา
โอ้ย
อืมแสดงว่า
โอ้ย
กิ่งไม้หล่นลงมาจาก
มาเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ยโอ้ย
วัดฟ้าหน้าดำบ่เฮ้ย
นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
นั่น
เอากำลังสิย่างเข้าไปเด้อท่านผู้ชมมัน กำลังจะเดินเข้าไปด้านในกิ่งไม้หักอย่างแรงเลย
มาวินเจ้าระวังเด้อหัว ระวังเด้อหัว
ลงใส่หลังคายังแห้งเลย
หนูชมเบิ่ง
เออ
เพิ่นย้าน
เออ
ดีนะบ่ตกใส่หัว
นะครับ ตรงกิ่งเนี่ยต้นต้นไม้ต้นนี้ครับตายยืนเฮ้ยเอาอีหยัง
เฮ้ย เอาคือจั่งได้ยินเสียงปู
ได้ยินเสียงขยับ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจ๊ต่อย
นี่วิ่งต่อหน้าต่อตาเลยเหมือนที่นี่
เอา เอาไหนนี่
จ้าจ้าเลย
จะไปต่อหรือพอสำนี้ คือเป็นทั้งสี่ คือเป็นทั้งสี่เจ๊ต่อย
ปูขยับท่านผู้ชม เอา
เฮ้ยเฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเบิ้งไปเบิ้งด้านหลังนี่มาวินออกยาวออกก่อน ไปทางพี่
ไปไปนะครับท่านผู้ชม
ยางเบิ้งออกก่อนยางออกก่อน
ไปนะครับเฮ้ย
เนาะค่ะท่านผู้ชม อืม ด้านหลังมีหยังบ่
ท่านผู้ชม พวงมาลัยหล่นลงมาอย่างนี้
เอา
ไม่มีอะไรท่านผู้ชม เฮ้ย
ด้านหลังกับบ่มีหยังท่านผู้ชม
เฮ้ยเอาเอา
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยคือคือแห้งอะไรเจ๊ต่อยมือนี่ เจ๊ต่อยยังยังยังออมไปทางนั้นกันนะ
ข้างหลังกับบ่มีหยังเลยนะวิ
ยังออมไปทางนั้นมึง เฮ้ย
อุ้ยคือเป็นจังซี่เนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
กำลังกวางว่าสะอาดสะอาดนะ
ไม่มีอะไรท่านผู้ชม
เนี่ยมาวิ่งไปอยู่ทางด้านนั้น
มี มีอย่างบ่เจ๊ต่อย
บ่บ่
ก็ไม่ จะว่าเป็นหนูเป็น
เออหนูกับบ่แม่น
เป็นแมวกับ บ่แมนบ่เห็นนะครับท่านผู้ชม
หนูกับบ่แม่นหนูบ่เฮ็ดนี่บ้านนี้
เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเจอดีเหรอเจ๊ต่อย
สาธุ
นานๆมาทีปูคือคือหยอกแห้งแท้ปูเอ้ย ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
ด้านหน้า
ไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวปู่ก่อนนะครับ
เนาะ
ไปนะครับไปนะครับ สา
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่พญาเต่า
ธุ ครับสวัสดีอีกรอบนะครับเอฟซี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ท่านผู้ชมทางบ้านทั่วโลก
ทั้งสองช่องเลยนะคะ
ทั้งสองช่องเลยนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ
ครับผม วันนี้นะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วผมไม่ได้มานะครับไม่ได้มาหาปู่
แมนค่ะ
แต่งวดนี้มานะครับ ของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อจะมาขอโชคลาภกับปู่พญาเต่านะครับวันนี้มาเจอปู่หยอกแรงเลยนะครับท่านผู้ชม หยอกแห้งเลยเจ๊ต่อย
โดนๆมาเทีย
ปู่ขยับอย่างแรงเลยครับท่านผู้ชม ผมไปส่องดูด้านหลังให้ป้าต่อยลัด เดินอ้อมมาทางนี้ผมไปทางนู้น ไม่เห็นมีอะไรเลยครับท่านผู้ชม
แมนค่ะ
อุ้ยบอกมาคนชิงลูกเจ๊ต่อย มันหยอกแห้งอย่างนี้ วันนี้นะครับก็ได้เตรียมของมาไหว้ปู่แล้วก็นะครับดอกไม้ธูปเทียนเพื่อจะมากราบสักการะปู่ นะครับขอเพิ่งบุญบารมีน้ำปู่นะครับท่านผู้ชม
ยุง
ผมทั้งเบาทั้งสั้นขนขี้ลุกครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับมาเตรียมดอกไม้ธูปเทียน
แต่ว่านางรำนางรำหลายดีเนาะ เนี่ย นางรำเยอะมากท่านผู้ชม
นางรำก็ ครับ ผมเคยดูดูคลิปของ หมอแพ็คนั่งนั่งรำกระดิก
อืม
เป็นยางยางอะไรอ่ะเยอะต่อย
อืม นางรำกระดิก
เออเดี๋ยวเอาไฟมาเดี๋ยวไปขอจุด
อืม
เทียนก่อนนะครับ สาธุ
แต่ว่าเห็นมีรายชื่อ แสดงว่ามีผู้มาบนมาบะมาบนเนาะ มาบนขอปู่อยู่ มีรายชื่ออยู่อั่น อยู่ข้างบนเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ย
เอาท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม รถรถ รถผมถอยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
นั่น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 
เจ๊ต่อย รถวิ่งเองท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม ไม่มีอะไร
มาวิ่งจอดไปข่อยบ่มันข่อยลงมาบ่
บ่ค่อยได้พื้นพื้นเสมอเลยท่านผู้ชม
อืม
เอาไงดีนี่
อืม
ทะเบียน สองหนึ่งสามนะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๊ถอย เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเพิ่น
เฮ้ย
มาวิน
สาธุโอ้ยปู่เอ้ยอย่าตื่นอย่าทวงอย่าหยอกลูกหลานให้ไร เจ๊ถอย
ทะเบียนรถสองหนึ่งสาม
ถูกมาถูกมา บอกปู่เร็ว เฮ้ย สองห้า
อืม
หนึ่งสอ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 งเฮ้ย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 ไปแล้ว
ท่านผู้ชมเอา
เฮ้ย โอ้ย
สาธุสาธุสาธุ
เนี่ย
ต้องมีหยังสักอย่างแท้เลย
นี่สัตว์เลยยายต่อยโอ้ยยางตายออกเลย
ต้องมีหยังสักอย่างแท้เลยท่านผู้ชม
ว่ามันเงี้ยดอกยางตาย เฮ้ย
จุดธูปจุดธูป
หนึ่งหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งไปหนึ่งสอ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 งสามสี่ห้าห้า
โอ้ย มีสติมีสติ
หกเจ็ดแปดเก้า
มีสตินะคะ
เฮ้ย ไฟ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 เอาไฟมา จะต่อยไฟดิ
นี่ไฟจะขอเอามาว่างไว้นี่
มา นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาธุสาธุสาธุ อย่าตื่นอย่าทวงเด้ออีพ่อใหญ่อีเจ้าที่เจ้าทาง
เฮ้ย ไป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 มาเอาเอาอย่าเฮ้ย ไฟ ไฟลมอย่าต่อย เอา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 ทุบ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 เอาเอานี่นี่ทุบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีสติมีสติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ขอเอาน้ำเอาในขึ้นให้ปู่ก่อน ท่านผู้ชมเอ้ย
เฮ้ย
มาที่นี่เป็นจังซี่ล่ะขออีหยังจังซี่
เอาเอา
เรา
ละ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 ทุบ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  เฮ้ย โอ้ย มันเป็นจังสี่มั้นี่ โอ้
มีสติมีสติ
ปูคือหยอกแห้งแต่ปู เฮ้ย ปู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 
ฮะ
ปูตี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 ตา
เอา
ใส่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 บ่หันจะต่อย ปู ปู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 เท่า เฮ้ย
เห็นแบบไหน
ปู ตีตาใส่บ่หันเฮ้ย
เออสาธุสาธุสาธุปังแท้ ปังแท้ท่านผู้ชม
เฮ้ย โอ้ยสั่นสั่น เฮ้ยนั่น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 ยังไง
อิหยัง
เฮ้ย
เอา
โอ้โหตาขาวขาวเจ๊ต่อย เฮ้ยเฮ้ย้
โอ
หน้าขาวเลยมัน
หน้าขาวมาจากไส
เฮ้ย เฮ้ยรถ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 เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอาเอา เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยบอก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 เก้าคนเฮ้ย สาธุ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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ สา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 
สาธุเด้อ
สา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  เดี๋ยวต่อยบอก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 
สาธุเด้อ
บอกปู่เลย
พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์
สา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 
วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอพึ่งบุญบารมีนำปู่ปู่ก็อย่าตื่นอย่าถ่วงอันใดบ่ดีบ่งามก็ปัดหนีเป่าหนีไปไกลๆให้พ้อแต่สิ่งดีๆงามๆมื้อนี้ลูกหลานป้าต้อยกับป้าวินได้มาขอโชคขอลาภมาขอพรนำปู่มาขอเลขเด็ด มาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ขอให้ปู่โปรดภายลูกหลานให้ได้โชคได้ลาภไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านเด้อปู่เอ้ย
สา
อย่าตื่นอย่าถ่วง
สาธุสาธุสาธุ
งามเด้อ
สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย
บ่ได้ขวมได้ไกล
สามตัวตรงๆแม่นๆเด้อปู่เอ้ยวันนี้สาธุสาธุ เฮ้ยเอาเอาเอาถอยไม่ถอย เฮ้ย
มาไปทางไหนมันควาย
เอาลันลันคนแลนหนีข่อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาเด้อไอ้พลอยแม่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยท่านผู้ชม
เฮ้ย
หรือว่าทะเบียนรถ ทะเบียนรถสองหนึ่งสาม
แล้วก็เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ
สาธุเด้อมาวิ่งเพิ่นยานแห้งปู่อย่าตื่นอย่าถ่วงเพิ่น
เฮ้ยปู่บ่ได้ตื่นถ่วงเลยมาวิ่งได้ตื่นเพิ่นอยู่นี่
มาวิ่งตื่นท่านผู้ชมเอ้ย
สาธุ
เฮียเฮียแตกซ้ำอาบน้ำฝากปักถูกน้ำแม่ ปู่เพิ่นบ่เฮ็ด
สาธุ
ลูกในบ้านบ้านในสวน มาปู่
สาธุ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทานพระแม่นางธรณี สาธุขอหลีก เฮียแตกอย่าง
สาธุเด้อปู่เด้อหยิบออกให้ลูกให้หลานเลยเด้อปู่เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเด้อให้แม่นๆให้ตรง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 เด้อเด้อปู่เด้อเหล็กถ่ายรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อสาธุ มาแล้วครับ
สิขอจุดเลขถูก นี่เด้อปู่แตกสามโตตรงๆเด้อปู่เด้อปู่พญาเต่า ปู่หูแก้วตาทิพย์
เฮียต่อยจุด
มาหา
พ่อจุดดิ
ได้ขวมได้กาย
จุดไว้เฮียต่อย เป็นยังไงบุเป็น
ไฟตัวนี้คือบ่
เป็นวังเวงวังเวงยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ผม ผมรู้สึกว่ามี มีบางสิ่งบางอย่างนะครับ จ้องมองผมอยู่นะครับตอนนี้
ว่าเพิ่นบ่อยากเพิ่นเพิ่นบ่ให้เราเด้อ นี่หยังจ้องมองเอ้ย
เฮ้ย
อันใดจ้องมองแต่อย่าปากอย่าตื่นอย่า
โอ้ย
เอาเป็นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นหน้าขาวๆที่ทางด้านนี้ แต่ว่าป้าต้อยบ่เห็นเด้อ มาวินเพิ่นเห็นป้าต้อยไม่เห็นนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย โอ้ย
อุ้ย สาธุดีนะข่อยมาได้หนีแล้วถือหัวบ่
ตกใจ หมอ
เอ้า
ตกใจท่านผู้ชม งาไม่ยึดเทิงหลังคาโลนใส่ ใครต้องมาถือหัวมัน
อุ้ย สาธุแสดงว่าปู่เพิ่นปัดออกให้เด้อ ปู่เพิ่นปัดออกให้อีหลีเลย
สาธุ
ปกติมันสิหล่นใส่หัวได้นี่ตรงมาปีนี้พอดีเลย
สาธุเถอะปู่เด้อ
แสดงว่าปู่เพิ่นปัดออก
หยิบให้ลูกให้หลานนี่ได้สามตัวตรงๆเอาเย็ดต่อย
เอา โอ้เฮียแม่โอ้ยท่านผู้ชมเว้ย เปียกเบิดล่ะ สาธุปู่เอ้ยหยิบออกมาเด้อสามตัวตรงๆลูกขอเขย่าเซียมซี่ให้ปู่หยิบออกมาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเลยเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุ ฮะ ยายต่อย เซียมซีหล่นมา
เอา
สามใหม่เลยยายต่อย
อุ้ย
หล่นมาแต่ไสนี่
เอาสาธุเอาหล่นมากก็เอาเลย
ท่านผู้ชม
ฮะ
เดี๋ยว
หล่นมากก็เอาเลย
ศูนย์สี่สามครับท่านผู้ชม
ฮะ
สามตัวเลยครับศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สาม
อุ้ยสาธุสาธุ
สาธุสาธุปู่
สาธุ อุ้ยปูไปไหนแล้วเยอะต่อย
ขอเขย่าเซียมซี่สามใหม่กับหล่นมาสามใหม่
เพิ่นดีดออกมาให้เลยสาม
สาธุ ศูนย์สี่สาม
สามใหม่
แม่นบ่
เมื่อหัน เซียมซี่ล้นมาจากไสนี่จากกล้องหรือจากไส
เขย่าอยู่มันก็ตกลงมาแหม สามใหม่
ท่านผู้ชม แปลกมากเลย
เอามาใส่ไว้เลย
อุ้ยสะเฮ้ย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 
เฮ้ยมาดิ
เอาเฮ้ย มีอะไรหรือเปล่า
บ่มีหยังดิ
ไม่มี ไม่มีใครท่านผู้ชม
โอ้ย
เฮ้ย เอาแล้วเยอะตัว เจอตั้งแต่ต้นเลย
สาธุสาธุสาธุเด้อ
เอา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 เฮ้ยรถ รถค่อยขึ้นแรงก็ไปข้างล่างสิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเยอะต่อย สมัยกล้าขี่รถเมียบ้านนี่นี่ เฮ้ย
เอา
เอาเดี๋ยวเป็นเงายังนั่งนั่งนั่งอยู่บ่อรถเจ๊ต่อย ฮะ นั่งอยู่ฟังนั่น
เอามื้อนี้วันหยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั๊บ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 
เฮ้ยมาวิน
ผม ผมยาวๆนั่ง
เอา
นั่ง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 อยู่ทั้งซาซาซาเล้งตั้งนั้น
อุ้ย
ผมยาวๆ
สาธุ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 บ่เบิ่งดอก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว กูซอกเฮ้ยเอาว่าเห็น ว่าเห็นนี่ต่อย ว่าหัน นั่งอยู่บ่อ
ตาฝาดบ่
อยู่บ่อพ่วงคางเห็นผมยาวๆ ผมยาวเลยเหมือนกันนะ
หมาก็เห่าพ่อหมาบัดทีนี้
อืม อุ้ย
เอาหมากะเห่าท่านผู้ชม เอา มาวิ่งนะ
เลขธูปหน่อยไป
ไป
เบิ่งเบิ่งเลขธูป ดูเลขธูปก็จะได้ลากลับเลยนะครับ ผมไม่ไหวแล้ว
เลขธูปมาได้สองตัวแล้วไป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 เอากล่องมาเบิ่งเลขธูป
เอา
ไม่ได้สามตัวหรอโอ้ยไม่ได้สองตัวแล้ว
ไป
เอาเลขธูป
ไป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 ดูเลขธูปเลยครับโอเคครับท่านผู้ชมโอเคครับไปเลยครับท่านผู้ชมไป
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปไปไป ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ต่อยพี่ต่อย
ทางนี้
ดู
พี่วิน
ฮะ
มีอย่างมาทางนี้เอา
ยังยังทางนี้เอา
เฮ้ย
ใส่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ฮะ ยายต่อยเห็นยังมั้ง
คือจะเห็นปูขยับ
ครับปูขยับแล้วมั้ง
คือจะเงาเป็นเงา
เออ
เป็นเงาละเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
อุ้ยท่านผู้ชม ข่อยเห็นอีหลีข่อยเห็นเป็นเงา
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม
ข่อยเห็นเป็นเงา
เฮ้ย
เงาอีหยังแลนมาทางนี้แต่พ่อข่อยเอิ้นเจ้ามาทางนี้วิน
ไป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  เอา
ข่อยเอิ้นเจ้ามาทางนี้ข่อยเห็นเงาอยู่ทางนี้
ทูบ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  ทูบใหม่เบิดไป
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นั่น
กลางที่บังทูบ ฮะชี้ต่อยบัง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 ทูบก่อนบังทูบก่อนบังทูบก่อน
อุ้ย ปูหันหน้ามาทางเลขธูปอยู่เด้
บังทูบบังทูบ
เอา เลขธูปใหม่บ่ทันได้เบิด
ทูบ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 
โอ้ยท่านผู้ชมเอาเฮ้ย
เฮ้ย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 
ปูหันมาทางเลขธูป
เดี๋ยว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 ทูบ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 
เอา
ปูปูขยับไปเอ้า
ปูหันมาทางเลขธูปเฮ้ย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 เอา
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยผู้ชม
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ยปูปูคือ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 แห้งแท้มือนี่
ใจเหมือเทียน
ปูแรงมากครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ขออนุญาตเอาเทียนขึ้นก่อน
เฮ้ยยายต่อยยายต่อย เลขทูบ
เดี๋ยวสิเบิ่งเลขธูป
เลขทูบ สามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์
หื
สามหนึ่งศูนย์เอ้า
เอาท่านผู้ชม
ตรงกับเลข เซมซี่วะนี่เซมซี่กระเด็นมาเฮ้ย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 ยายต่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงกับเลข อุ้ย เอา
อะไร
นี่หยังบ่ยีนี่
อะไรทำไมปู่ถึงถอยได้ ฮะ
หื
ปู่ก็ขยับกัน เฮ้ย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 
อืม อุ้ยวินเฮ้ยคือจังนั่งลำ
เฮ้ย ฮะ
นั่งลำผ่านหน้ากล้องข่อย
คือว่าจังสั้น
อุ้ยผ่านแบบเลยเมื่อกี้นี่
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาท่านผู้ชม
เฮ้ย
นี่นั่งลำอยู่นี่ละเออนี่
นี่บ่ นี่บ่ เฮ้ย เฮ้ยเอาฮะ
นั่น
เฮียถอย
เออ ปาด
นั่งนั่งล่ำนั่งล่ำนั่งล่ำองค์นี้ร้อยบ่หันนี่
โอ้ย อืม
เห็นจ้าๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวสิเบิ่งเลขธูป
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยยีวิน
ฮะเอา
นางรำกระดิก
กระดิกเดี๋ยวอยู่ใต้ฐานมีหยังบ่เนี่ย
นางรำเต้นเอง
อยู่ใต้ฐานมีหยังบ่
เฮ้ย
เป็นตัวเลขบ่ ฮะ
นางรำเต้นเองแล้วก็ล้มลงเลย
นางรำล้มนางรำล้ม เป็นตัวเลขไหมเจ๊ต้อย
อืม
เป็นตัวเลขไหม
บ่ อืมบ่มี
โอ้
อืม
โอ้
โอ้ยเขาว่าสิเบิ่งเลขธูปเขาว่าสิเบิ่งเลขธูป
ดูดูเลขธูป นี่ครับ เห็นไหมเห็นตัวเลขไหมอยู่ใต้ฐานท่านผู้ชม ผมเห็นตัวเลขนะครับคล้ายๆเป็นตัวเลขนะครับเฮ้ยเอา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 เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตีลังกาลงเลย
กำลังจะส่องดูตัวเลข
เอามาวิน
ฮะ
อืม
เฮ้ย
มาวิน
ผมเห็นเป็นตัวเลขจริงนะ
นางรำ หืม บ่แม่นตัวเลข
เห็นปะ
อืมเป็นยันต์เป็นอีหยังนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม ดูก่อนดูก่อนตัวเลขไหม คล้ายๆเป็นเลขสี่วะนี่สี่สามนี่ครับท่านผู้ชมนี่ สี่สามนะครับ หนึ่งสี่สามเลยเจ๊ต่อยนี่ หนึ่ง สี่สาม
อืมโอ้ย
ฮะเอ้า
เอา
นั่งล่ำลอยขึ้นไปทั้งทั้งท่านผู้ชม หนึ่งสี่สาม
มาวินเห็นเป็นหนึ่งสี่สาม
เออ เฮ้ยไปตรงเจ๊ต่อยตรงกับเซียมซี่
เลขเซียมซี่
แมน แล้วก็ เลขธูปนี่ก็ไปตรง
โอ้ยเดี๋ยวขอขอเบิ่งเลขถูกก่อน
มีสามหนึ่งศูนย์นะครับ ที่เซียมซีที่หล่นลงมามี
นี่เนาะค่ะ
มี
สามหนึ่งศูนย์
สี่ฮะ ฮะ
โอ้ย
ฮะเอ้า
เอา
เทียนลม
เทียนกระล่มเทียนล่มใส่ธูป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย คือเป็นสี่เจ๊ต่อย เฮ้ย
อืม
เฮ้ยปูเอ้ยจะตื่นจะถ่วงอย่าหยอก
สาธุเด้อปู่พญาเต่า
ลูกหลานเนี่ยเลยเด้อปูเด้อ เฮ้ยเอาจ๋าจ๋าเลยเจ๊ต่อย
เฮ้ย ต่อหน้าต่อตาข่อยเลย
เต็มเต็มเลย เต็มเต็มเลยเฮ้ย
เอาจังสิโอ้ยโอ้เทียนเทียนเทียน
ฮะ ท่านผู้ชม
เทียนลม
ตัวเลขธูปก็เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้กราบลาปู่แล้วนะครับ
สาธุเด้อโอ้ย
เลขเฮ้ยเอา เฮ้ย โอ้ย
เอา
ปู่ขึ้น
เทียนลมมาใส่ธูปแต่บ่ใหม่
ท่านผู้ชม ธูป ที่จุดได้นะครับสามหนึ่งศูนย์ นะครับ
สามหนึ่งศูนย์
เอาตามนั้นนะครับตามนั้นนะครับแล้วก็
ไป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 
ไปกราบลาปู่เลยนะครับไม่ไหวแล้วนะท่านผู้ชมผมไม่ไหวแล้ว
ท่านผู้ชม
นะครับขอให้โชคดีปังๆรวยๆนะครับท่านผู้ชมไปนะครับ
เนาะค่ะท่านผู้ชม ไปเนาะค่ะ
เอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับโอเคครับ ไปนะครับท่านผู้ชมโอเคครับเฮ้ย